ความโปร่งใสปราศจากการทุจริตคอร์รัปชันเป็นเป้าหมายสำคัญของรัฐบาล ซึ่ง PEA ร่วมด้วยสนับสนุนอย่างเต็มกำลัง สำนักงาน PEA ทั่วประเทศจึงจัดให้มีการประกาศเจตนารมณ์เป็นการไฟฟ้าโปร่งใส และล่าสุด PEA เขต 3 ภาคกลางจังหวัดนครปฐมจัดกิจกรรมพร้อมๆกันถึง 5 สำนักงานเลยทีเดียว ไปติดตามกันค่ะ
PEA นครปฐมพร้อมใจร่วมประกาศนโยบายเป็นการไฟฟ้าโปร่งใส บริการดีมีคุณธรรม จัดกิจกรรมประกาศพร้อมกัน 5 สำนักงาน เมื่อวันที่ 15 มกราคม 2559 นายเสริมสกุลคล้ายแก้ว ผู้ว่าการ PEA เป็นประธานในพิธีประกาศเจตนารมณ์ PEA อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเป็นการไฟฟ้าโปร่งใส บริการดีมีคุณธรรม โดยได้รับเกียรติจากพลตำรวจตรีสิทธิชัยเยี่ยมอภิชาติ ประธานกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติ ประจำจังหวัดนครปฐมพลตำรวจโทศักดาเตชะเกรียงไกรผู้บัญชาการโรงเรียนนายร้อยตำรวจสามพราน นายสิริศักดิ์สิริมังคลา นายอำเภอสามพราน นายไพรัตน์สุวรรณรัตน์ผู้อำนวยการสำนักงานกกพ.ประจำเขต 9 กาญจนบุรีร่วมเป็นสักขีพยาน โดยนายสุรศักดิ์ไตรทานรองผู้ว่าการ PEA พร้อมด้วยคณะผู้บริหารและพนักงานในสังกัดร่วมในพิธี และนายไพฑูรย์วิริยวัฒนะผู้อำนวยการไฟฟ้าเขต PEA เขต 3 ภาคกลางจังหวัดนครปฐมกล่าวรายงานณสำนักงาน PEA อำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมและที่พิเศษอย่างยิ่งคือการประกาศเจตนารมณ์ในครั้งนี้ได้ดำเนินการเปิดป้ายการไฟฟ้าโปร่งใสผ่านวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ร่วมกับ PEA ในพื้นที่จำนวน 5 แห่งพร้อมกันได้แก่อำเภอสามพรานอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมอำเภอกระทุ่มแบนจังหวัดสมุทรสาครอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรีและอำเภอท่ามะกาจังหวัดกาญจนบุรีแสดงให้เห็นถึงความพร้อมเต็มที่ในการร่วมเดินหน้าเป็นการไฟฟ้าโปร่งใสอย่างแท้จริงโดยพร้อมเพรียงกัน
ปัจจุบันเนี่ยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคได้มีการไฟฟ้าที่ประกาศตนเป็นการไฟฟ้าโปร่งใสไปแล้วเนี่ยประมาณ 20 แห่ง ผู้บริหารเนี่ยพนักงานทุกคนต้องมีจิตสำนึกร่วมกันก่อนนะครับ ตกลงร่วมกันก่อนว่าเราพร้อมที่จะประกาศตนนะครับ ขั้นตอนนี้ถ้าไม่ผ่านก็ยังไม่สมควรที่จะประกาศตนนะครับ ซึ่งได้มีการประกาศตนต่อสาธารณชนไปแล้วเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผูกมัดนะครับ สิ่งที่ สัญญาว่าเราจะต้องทำให้ได้นะครับ